นะครับ ก็อยู่กับช่อง Papa and son Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวการ์ดอุลตร้าแมนออฟนะฮะมารีวิวของอุลตร้าแมนอีกครั้งนะฮะ ซึ่งหายไปนานมากๆเลยนะครับ กับคลิป Papa and son นะครับ ก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันเลยนะครับ ถามว่าเอ่อเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วนะครับ แต่ว่ากล้องมันเอียง ก็เลยอ่ามาถ่ายใหม่ดีกว่านะ เนาะ อ่ะเราจะมา รีวิวการ์ดเก็บกล่องกันก่อน ให้ดูสภาพ นี่ โอเค ตัวแรกนะครับเราก็จะมารีวิวอุลตร้าแมนซีโร่นะ อ่าโฟกัสแล้ว ซีโร่นะครับพอรวมร่างกับอุลตร้าแมนแจ็คนะครับ ก็จะกลายเป็นร่าง ร่างอะไรเอ่อก็ ซีโร่กับอุลตร้าแมน เฮอริเคนสแลชนะฮะ ใช่ ทันดิคิดสแลชก็ได้นะฮะ แต่ว่าอันนี้ผม เรียกตามวิกิพีเดียนะ ก็คือเฮอริเคนสแลชนะฮะ เฮอริเคนสแลชเอ้ยเฮอริเคนเฮอริเคนสแลชนะฮะ ตัวต่อมานะครับ เป็นเบเรียลอุลตร้าแมนเบเรียลนะฮะ รวมร่างกับโซฟี่นะครับ ก็จะกลายเป็น เอ่ออุลตร้าแมนออฟคันเดอร์เฟสตา ไคเซอร์เบเรียลสแกนได้ตัวเดียวก็คือสแกนได้แค่ไคเซอร์นั่นแหละ ตัวอื่นสแกนไม่ได้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น
นี่เป็น เอ่ยไคซอกับสมมติเราเออฟิวชั่นไคซอ
เป็นอุลตร้าแมนคอสมอสนะครับ รวมร่างกับ เอ่ออุลตร้าแมนคอสแมนเอ็กนะครับ ก็จะเป็น อุลตร้าแมนออฟร่างฟูมูลซานาเดียม เอ้ยร่างฟูมูลซานาเดียม ก็ ก็จะเป็นร่างฟูมูลซานาเดียมนะฮะ ซึ่งร่างนี้จะปรากฏตัวในเกมอุลตร้าฟิวชั่นไฟท์เท่านั้นนะฮะ
ไม่ปรากฏตัว
ร่างนี้นะ เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นทาโร่นะฮะโท เมบิอุสนะฮะ รวมร่างกันเป็นก็จะเป็น อุลตร้าแมน อุลตร้าแมนออฟเบิร์นไมท์ เบิร์นไมท์นั่นแหละ อุลตร้าแมนแม็กซ์นะครับ รวมร่างกับทีก้าสกายไทก็จะเป็นร่าง เออสกายแดชแม็กนะฮะ มาเราจะมา fusion ride กันเลยดีกว่า ฟิวเอ่ออันนี้กล้องไม่เอียงแล้วเนาะทุกคน เปิดกดเปิด เปิดก่อน
ตอนนี้
อึ๊บ
เดี๋ยวเราลองสเออ
โอเค เราจะเอาร่างที่มีก่อนนะฮะ ก็คือนี่ Max นะคะอุลตร้าแมน Max แสงสีฟ้าจริงๆนะนี่ดูดิ
จริงๆมันต้องสแกนทาโร่ก่อน
ต่อไปทาโร่นะฮะ
จริงๆมันต้องสแกนทาโร่ก่อน
แดงมากเลยทุกคน
เออ
แล้วก็กดโปรด
โปรด
<laughs> โปรด
มันสีแดงล้วนๆเลยอะดูดิ ดิมันสีแดง อันนี้แสงสีม่วง
ถ้าทุกคน ปิดก่อนดีกว่า
ตาดาร์กรอบซีโร่ก็ยังไม่ได้
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผมพูดเร็วไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ ขอตัวลาตารัวไปก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย